ไปดูในเรื่องของการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในย่านการท่องเที่ยวของอ่าวนางจังหวัดกระบี่กันบ้างนะคะ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะเร่งแก้ไขปัญหาน้ำท่วมพื้นที่ย่านชุมชนแหล่งท่องเที่ยวอ่าวนางอำเภอเมืองกระบี่ นายพันคำกิติ บริหารส่วนตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองกระบี่พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ค่ะลงพื้นที่ตรวจสอบสถานการณ์น้ำท่วมพื้นที่บ้านเรือนประชาชนสถานประกอบการหลังฝนตกอย่างหนักต่อเนื่องทำให้น้ำระบายไหลลงทะเลไม่ทันค่ะไหลเข้าท่วมถนนบ้านเรือนประชาชนสถานประกอบการร้านค้าบาเบียบริเวณซอยนพรัตธารา สิบสาม หารือร่วมกันกับผู้ที่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้นะคะเพื่อที่จะเร่งขุดลอกคูคลองหาเส้นทางผันน้ำออกสู่ทะเลรวมไปถึงเร่งกำจัดวัชพืชต้นไม้ที่กีดขวางทางน้ำนะคะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพการไหลของน้ำในช่วงฝนตกหนักค่ะขณะที่จังหวัดกระบี่นะคะได้ประกาศแจ้งเตือนประชาชนที่อาศัยในพื้นที่เสี่ยงภัยทั้งแปดอำเภอพื้นที่เชิงเขาริมน้ำเฝ้าระวังอันตรายจากฝนตกหนักฝนตกสะสมน้ำป่าไหลหลากดินโคลนสไลด์โดยให้อาสาสมัครแจ้งเตือนภัยประจำหมู่บ้านตรวจสอบจุดวัดปริมาณน้ำปริมาณในน้ำน้ำในลำคลองอย่างต่อเนื่องด้วยค่ะเพื่อที่จะสามารถแจ้งเตือนประชาชนอพยพออกจากพื้นที่ได้ทันหากเกิดน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะรอบๆเทือกเขาพนมเบญจาอำเภอเมืองกระบี่อำเภอเขาพนมค่ะ